ควบคู่กับการออกกำลังกายนะครับผม มาพร้อมลุยแล้ว
หนึ่งไปครับผม
มา ลุยครับผม อร่อยมาก ดูเนื้อ
1 นาทีครึ่งครับผม
วันนี้เราเน้นทำเวลา
ครับ
กินอร่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอาเหรอ ใช่ใช่
นี่ เนื้อกับไข่แดงดองน้ำปลาครับผม โคตรอร่อยเนื้อ เนื้อแผ่นโคตรใหญ่ <laughs> 3 นาทีแล้วเหรอ
ใช่
ยืนถือไว้นะ